ครับสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง วันนี้ก็จะมีพระมาแนะนำ มาแบ่งกันชม <coughs> นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับออกวัดพังเถียนะครับเป็นเหรียญหลัง เก้ารัชกาล นะครับปีศูนย์สอง ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับนั่งบน ฐานบัวคว่ำบัวหงายนะ นะครับหน้าก็เขียนว่าวัดพังเทียอำเภอสทิงพระสงขลา หลังก็จะเป็นเก้ารัชกาลสองห้าศูนย์สอง นะครับก็ค่อนข้างสวยนะ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาปกติจะมีเป็นบล็อก บล็อกวงเดือนด้วยนะ แต่ก็ถือว่าสวยครับ มาชมรายละเอียดคร่าวๆ ก็ อาจารย์ทิมก็ปลุกเสกเหมือนกันนะครับ วัดพังเทียใน อำเภอสทิงพระสงขลาก็เป็นวัดในสาย สายตรงเลย โอเคมาชมรายละเอียดกัน หูเหรียญ แค่ลึกๆคมๆองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำมีเนื้อปากก้าด้วยนะครับ แต่จำนวนการสร้างนี้ไม่ไม่ทราบแน่ชัด ใบหน้าคมๆตาคมๆ ใบหูคมๆ ก็เน้นความคมชัดนะครับ ตัวหนังสือแกะคมสวยครับ วัดพังเทียมี รุ่นที่ออกทันอาจารย์ทิมมีหลายรุ่นนะครับ มีหลายปี เป็น รูปหล่อก็มี เป็นลังหนังสือก็มี ลังหนังสือก็ หน้าบล็อกก็จะใช้คล้ายๆกับของวัดช้างให้นะครับ ก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน หูเหรียญ จอเล็กๆปิ้นธรรมชาติ อันนี้เก้ารัชกาล จำไม่ได้นะว่าพระองค์ไหนเป็นพระองค์ไหนนะครับ เก้ารัชกาล ก็เป็นการแกะบล็อกแบบยุคเก่าๆนะครับ แกะสด ตัวหนังสือ แกะทับๆกันเนี้ย แกะเกินมั่งเป็นขีดมั่งเป็นอะไรมั่งเนี่ย ธรรมชาติ สวยดี สองห้าศูนย์ห้า เออศูนย์สองสิโทษที ดูเม็ดไข่ปลานะครับ กลมๆชัดเลย เม็ดไข่ปลากลมๆชัดๆ ถ้ามาเป็นปื้นๆปื้นๆนี่ก็ ไม่น่าไว้ใจ องค์ใส่แว่นนี้ น่าจะเป็นรอเก้านะองค์ใส่แว่นเนี่ย ไม่แน่นะครับไม่แน่ใจนะ ก็เป็นเหรียญที่ น่าใช้ทันยุคอาจารย์ทิม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ วัดพังเถีย อำเภอสทิงพระ สงขลาถ้าเป็นบล็อกที่เป็นวงวงเดือนก็จะหายากหน่อยนิยมกว่า ก็จะเป็นรอยวงเดือนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีค่อยมาให้ชมกัน ตัวตัดขอบ บางจุดก็ ตัดขาดเต็มใบ แต่น่าจะตัดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เต็มใบ โอเค ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ